ใส่ฟูโรดานนี่เพราะเพื่ออะไรครับพี่
ปลวก
กันปลวกนะครับพี่น้องครับพวกปลวกพ
กันปลวกเดือนละครั้ง
วกปลวกพวกมด
ก็โรยรอบๆให้เขาพวก
อ๋อโรย
ปวกมด
ครับโรยบริเวณรอบ
ยิ่งหนายิ่งดีเก็บความชุ่มได้เยอะมากในหญ้าก็แห้งแล้วถากไว้
ครับ ครับ
คุมให้หนาๆไว้
พี่จำปีใช้บล็อกมาทำเป็น ขอบล้อมไว้
เป็นบล็อกนะฮะเป็นบล็อก
คุณสมบัติยังไงครับพี่จำปีครับ
มันจะเก็บความชุ่มได้ดีการระเหยน้ำออกทางด้านข้างนี้ มันจะน้อยกว่าภาชนะอย่างอื่น หลังจากตัดเงาะไปแล้วยอดเขาจะยาวมาก
ครับ
เราพยายามแต่งเข้ามาให้สั้นๆอย่างนี้เราพยายามแต่งเข้ามาให้สั้นๆแต่งเข้ามาแล้วเขาจะแตกยอดแถวเนี้ย แถวเนี้ยอาจยอดเขาจะเยอะ เราตัดยอดไอ้ที่เล็กที่สุดออกให้เหลือไว้ประมาณสัก2ยอดหรือ3ยอด ลักษณะการแต่งของสวนของที่นี่นะครับ แต่
สวัสดีครับพี่น้องครับดาบวัดดำเนินสะดวกวันนี้ดาบวัดจะมาที่สวนเงาะพี่จำปีเลย เป็นที่มาของคลิปนี้นะครับพี่น้องครับก็คือ มี FC แฟนคลับสอบถามเข้ามาเยอะเลย แต่ว่า คลิปได้ทำไปไว้ 2-3 คลิปแล้วแต่ว่าก็ยังไม่เข้าใจเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูรายละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นขุดหลุมเลยขุดหลุมปลูกกันให้เห็นชัดๆเลยครับพี่น้องครับ นะครับ เงาะก็ ดาบวัดไปเลือกสายพันธุ์มาเองเลยเงาะโรงเรียนนะครับพี่น้องครับ นะครับเลือกมาเองเลยนะครับเนี่ย ต้นใหญ่นะครับไซส์ใหญ่เกือบเมตรเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้เงาะโรงเรียนนะครับ
โอ้มีมดด้วยไม่เป็นไร
แล้วก็เดี๋ยว พื้นที่ก็อยู่ในลักษณะเหมือนจำกัดเหมือนกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวพี่จำปีจะมาปลูก แทรกระหว่างต้นเงาะต้นรุ่นแรกเลยนะครับเดี๋ยวจะมาปลูกใหม่เพิ่มตรงนี้แล้วก็จะให้มาดูวิธีการปลูก ในรูปแบบของพี่จำปีนั่นแหละนะครับตั้งแต่การขุดหลุมเลยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับพี่น้องครับ นี่นะฮะเริ่มต้นตั้งแต่การขุดดินเลยนะครับพี่น้องครับ การขุดหลุม
ตามที่เคยบอกนะ ไม่ต้องกว้างไม่ต้องอะไรแต่กว้างแล้วมันดีอยู่แล้วรากจะเดินได้สะดวก
ครับ
รากฝอยอะ
ครับ
แต่ที่ปลูก52ต้นนั้น มันไม่ได้ขุดกว้างไงเราก็เอารูปแบบเดิมเลยที่ไม่กว้างอะนะ ที่ไม่กว้าง
บางทีการพูดนะครับพี่น้องครับกับการปฏิบัติให้ดูการปฏิบัติไปเลยนะครับพี่น้องครับระหว่างนี้นะครับในการปลูกเงาะของในสูตรของพี่จำปีเลยนะครับ เนี่ยไซส์เงาะก็จะอยู่ประมาณนี้ประมาณ1 เมตรนะครับพี่น้องครับไซส์มันนะครับ ซึ่งวันนี้ดาบว่าได้มีโอกาสไปเลือกเองเลยนะครับเลือกให้พี่จำปีเลยปลูกให้พี่น้องเรา FC แฟนคลับนะครับเพื่อเป็นการแบ่งปันองค์ความรู้ตรงนี้นะครับ หลักการก็ได้ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับนี่ให้เห็นชัดๆเลยนะครับเนี่ยหลุม นะครับ นี่ความกว้างนะครับพี่น้องครับความกว้างนะครับ แล้วก็วิธีการ
แต่จะกว้างกว่านี้ก็ได้
ครับพี่ กว้างได้แต่ลึกไม่ต้องลึกมาก
แต่เพราะรูปแบบเดิมที่เคยปลูก52ต้นมันไม่กว้าง เลยปลูกแบบรูปแบบเดิมก่อน
นี่พี่มาพี่ก็ฉีกเลย ฉีกถุงเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ลงไปเลย
ที่ทางสกลนครหรือทางอีสานโทรมาถาม
ครับ
ปากดินเดิมมาเสมอกันแนว ไอ้ปากดินต้นพันธุ์เสมอกันแนวดินเดิมเนี่ย
ครับ
เนี่ย
ก็คือประมาณนี้นี่คือเสมอกับดินเดิมนะครับพี่น้องครับ
ประมาณนี้ เสมอกับดินเดิม
นะครับถอดออกจากถุงดำแล้วก็ประมาณนี้
อันนี้ก็ไม่กว้าง
ครับ โอเคได้ที่แล้วนะครับพี่น้องลงเสมอดินเดิมแล้วก็
เห็นแล้วนะ เสมอดินเดิม
ขุดหลุมปลูกโดยที่ไม่มีอะไรใส่เลยนะครับพี่น้องครับสำหรับพี่จำปีทำในสูตรของพี่จำปีนะครับ
บำรุงรักษาที่หลัง
ครับ
ให้รากเขาเดินเขาอะไรแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรที่หลัง
ครับ นี่นะฮะ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อย วิธีการปลูกพี่น้อง
แต่ในคลิปก็จะบอกว่ามีล้อมด้วยบล็อกนะ
ครับ
ก็ล้อมด้วยบล็อกก็วันนี้ไม่ได้เตรียมบล็อกลงมา
เดี๋ยวล้อมด้วยบล็อก ครับเดี๋ยวล้อมด้วยบล็อกกับการอะไรนะรักษาความชื้นเดี๋ยวไปดูอีกล็อตหนึ่งที่เราทำไปแล้ว
ไอการคุมหน้าดิน ต้นที่ปลูกก่อนหน้านี้ประมาณ1 อาทิตย์
1 อาทิตย์นะเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นนะครับ
ไปดูตรงนั้น
ตรงนี้นะครับ
อันนี้เสร็จแล้ว
ครับเริ่มต้นการปลูกขุดหลุมไม่ได้มีการรองพื้นใดๆทั้งสิ้น ครับง่ายๆเลยขุดหลุมปลูกกว้างได้อย่าไม่ต้องลึก ความลึกก็อยู่ที่ขนาดของถุงดำไซส์ที่ต้นกล้าที่เราไปซื้อมาใช่ไหมพี่จำปี
ใช่
โอ้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต้นที่เราคุมหน้าดินไว้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยว
ก็คงจะเห็นแล้วนะว่าไอ้ดินต้นพันธุ์เสมอกับแนวดินเดิม
ครับ
อันนี้กบไปแล้ว
ครับนี่นะฮะ ง่ายๆเลยครับพี่น้องครับใช้เวลาไม่ถึงนาที เสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะให้ไปดู ต้นที่เราปลูกไว้ประมาณ1 อาทิตย์นะครับพี่น้องครับแล้วก็มีการใช้บล็อกมาล้อมแล้วก็
ประมาณ1 อาทิตย์
คลุมหน้าดินนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม สำหรับเงาะในล็อตที่ผ่านมานะพี่จบีนะ
ที่ผ่านมา
ก็หมดแล้ว
ตอนนี้โกนหมดแล้ว
ครับเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะมีการตัดแต่งกิ่ง
โก นหมดแล้วตอนนี้
สำหรับการตัดแต่งกิ่งเอาความรู้นิดนึงพี่จำปีเอาความรู้นิดนึงไหนๆเราก็เดินผ่านมาแล้วอ่ะพี่ทำยังไงพี่การตัดแต่งกิ่งเอา
ตัดหมดแล้ว
เพื่อแบ่งกันความรู้พี่น้องเราหน่อย
การตัดแต่งกิ่งเหรอ
ครับเอาที่เห็นนี่ตอนเนี้ย
ตามยอดที่เคยแต่งนะแต่ไม่รู้ว่าจะเหมือนสวนอื่นหรือเปล่านะ หลังจากตัดเงาะไปแล้วยอดเขาจะยาวมาก
ครับ
เราพยายามแต่งเข้ามาให้สั้นๆอย่างนี้เราพยายามแต่งเข้ามาให้สั้นๆแต่งเข้ามาแล้วเขาจะแตกยอดแถวเนี้ย แถวเนี้ยอาจยอดเขาจะเยอะ เราตัดยอดไอ้ที่เล็กที่สุดออกให้เหลือไว้ประมาณสัก2 ยอดหรือ3 ยอด ลักษณะการแต่งของสวนของที่นี่นะครับ แต่อาจจะเหมือนที่อื่นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบ เดี๋ยวในยอดไหนที่ยาวๆอีก นี่มันยังไม่ได้แต่งก็มีครับมัวแต่ตัดเงาะแล้วไม่มีเวลามาแต่ง ยอดไหนยาวๆ เนี่ยเราพยายามตัดเข้ามาให้ลึกๆให้เหลือกิ่งใหญ่ๆนิดหนึ่ง แต่ถ้าไปตัดยอดเล็กๆเขาก็จะแตกเป็นทรงพุ่ม เขาก็จะไม่คือยอดเงาะเนี่ยเขาจะแตกเป็นทรงพุ่มแล้วยอดเขาจะเล็ก มันจะเล็กแล้วทีนี้การติดลูกจะไม่ดี ต้องตัดเข้ามาลึกๆให้ ให้เข้ามาลึกๆเพื่อจะให้ยอดเขาได้โตๆ มายอดเขาโตแข็งแรงและทีเนี้ยเวลาเขาแตกเยอะเกิน
แข็งแรง อ๋อ
เราก็พยายามมาล้อออกช่วยเขา ที่เคยทำนะ แต่ว่าที่อื่นอันนี้ไม่ทราบเท่าที่เคยทำการแต่งกิ่งเงาะครับ
กิ่งแขนงเอาออกไปเลย
กิ่งแขนงที่เก่าๆเป็นยอดเก่าๆเดิมๆเอาออกแต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลามาแต่งครับก็เลยไม่ได้แต่งให้ดู กิ่งแขนงเดิมๆเนี่ยเอาออกเลย
ครับ
ไอ้ที่มันเล็กๆ
ครับ
อันของเก่าเล็กๆเอาออก ให้เขาแตกใหม่แล้วก็ให้ได้ยอด
ครับ
ใหญ่ๆนิดหนึ่งแล้วก็แต่งยอดที่เล็กออกที่สุดออกให้เหลือสัก 2-3 ยอด2 ยอดอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็จะได้ติดลูกดีแต่ว่า
ครับ
ถ้าใครที่ตัดเงาะแล้วถ้าไปตัดเอาแต่เงาะไปปุ๊บเขาก็จะแตกยอดเ
ทรงพุ่ม
ป็นพุ่มที่ปลาย ที่ปลายแต่ทีนี้การติดลูกจะไม่ดี การติดลูกจะไม่ดีเผลอๆจะไม่ติดเลย
ครับ
นะถ้าพุ่มเยอะๆไอ้ยอดเขาเยอะๆเขาบางทีเขาจะไม่ติดเลย แต่ก็อันนี้คือที่สวนทำนะครับ เป็นเทคนิคเป็นที่สวนทำแล้วก็ไม่มีประสบการณ์เหมือนกันก็ ทำมาอย่างนี้
ก็ได้ผล
ก็ได้ผล
เกินคาด
<laughs> เกินคาด
โอเคนะครับสำหรับวิธีการแต่งกิ่งเนาะพี่จำปีก็ใช้ทำวิธีนี้แต่ก็ยังไม่เสร็จเพราะว่า
ตอนนี้ไอ้ที่ในสวนนี่ยังไม่ได้แต่งตอนนี้ครับ
ครับ
ก็ยังไม่ได้แต่งแต่ก็ ให้เห็นภาพคร่าวๆก่อน
ครับ
การแต่ง
เพราะว่าเพิ่งจะเก็บลูกไปหมดเมื่อไวเนี่ย
เพิ่งจะ ตัดลูกไปได้1 เดือน
อ๋อครับ
ได้1 เดือนเงาะก็หมดแล้ว
ครับ
เงาะหมดไปเมื่อ 4-5 วันที่ผ่านมานี่แหละ
มันมีออเดอร์เข้ามารัวๆเดี๋ยวเราไปดูต้นที่บอกว่าผ่านไป1
มีออเดอร์ขึ้นมา
อาทิตย์นะครับหลังจากวิธีการปลูก
ผ่านไป1 อาทิตย์แล้วก็ล้อมด้วยบล็อก
ครับหลังจากการปลูกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับนี่ก็ตักต้นคลิปมานะครับวิธีการปลูกก็ง่ายๆปลูกโดยวิธีการไม่จำเป็นต้องไปลองก้นหลุมเลยขุดหลุมปลูกไปก่อนนะครับพี่น้องครับกว้างได้นะครับความลึกก็อยู่ที่ประมาณถุงดำนั่นแหละนะครับพี่น้องครับถุงดำของต้นเงาะเลยนะครับ
นี่
เนี่ยเราก็เดินทางมาถึงตรง
เนี่ยมีหญ้ามีอะไรคุมไปให้หนาๆครับ
ต้นที่ปลูกได้ประมาณ 1 อาทิตย์
คุมไปให้หนาๆแต่นี่ก็คุมหนาแล้วแหละแต่ว่า
ครับ
ยิ่งหนายิ่งดีเก็บความชุ่ม
ครับ
ได้เยอะมากในหญ้าก็แห้งแล้วถากไว้
ครับ
คุมให้หนาๆไว้
พี่จำปีใช้บล็อกมาทำเป็น ขอบล้อมไว้
เป็นบล็อกนะฮะเป็นบล็อก
คุณสมบัติยังไงครับพี่จำปีครับ
มันจะเก็บความชุ่มได้ดีการระเหยน้ำออกทางด้านข้างนี้ มันจะน้อยกว่าภาชนะอย่างอื่น แต่ถ้าเป็นตาข่ายนี้ จะระเหย
ออกเร็ว
ออกเร็วออกทางด้านข้างได้เร็ว
อ๋อ นี่นะครับพี่น้องครับอินทรีย์วัตถุหรือว่าเศษวัชพืชต่างๆนานาพี่จำปีใช้หมดเลย คุมให้หนาใช่ไหมพี่
อย่างนี้ คุมให้หนา คุมให้หนา
โอ้
หนาเข้าไว้
นี่นะฮะเห็นไหมเศษหญ้าที่พี่จำปีถากออกไม่ได้ทิ้งเลยนะครับพี่น้องครับ
นี่ ไม่ได้ทิ้ง เพราะว่าไม่มีเผาไม่มีอะไร
เนี่ยความหนาพี่น้องดูเอานะครับคุมหนานะครับ
เพราะมันเปื่อย พอมันเปื่อยมันผุไปมันจะเป็นปุ๋ยไปด้วย
อินทรีย์วัตถุ
ใช่
แล้วก็กลายเป็นปุ๋ยพืชสดกลายเป็นปุ๋ยหมักต่อไป
พอดีมาถากหญ้าไว้ตรงนี้ด้วย
นี่นะฮะ
ก็มีหญ้าที่จะคุมพอดีแล้วก็เอาใบเงาะที่ตัดแต่งนั้น ที่เก็บเงาะนั้นมาใส่ไว้ตรงนี้ ใส่พูรดานไปเมื่อ2 วันนี้ครับ ใส่พูรดานไปเมื่อ2 วัน
ครับ นี่ตรงนี้ก็แตกยอดใหม่แล้วนะครับพี่น้องครับตรงที่พี่หมองยืนอยู่นะครับ
นี่
นี่ ใส่ฟูโรดานนี่เพื่ออะไรครับพี่
ปลวก
กันปลวกนะครับพี่น้องครับพวกปลวกพ
กันปลวกเดือนละครั้ง
วกปลวกพวกมด
ก็โรยรอบๆให้เขาพวก
อ๋อโรย
มด
ครับโรยบริเวณรอบๆกับใต้โคนนี้เนาะ
โรยไปแล้วเมื่อ 2 วันนี้
ครับ
ตัวนี้ยังเห็นพูรดานอยู่
เนี่ยนะฮะฟูโรดานโรย
<laughs> นี่ยังเห็นพูรดานอยู่
เพื่อป้องกันมดและปลวกนะครับพี่น้องครับเนี่ยสีชมพูสี
นี่ พูรดานเพิ่งโรยไปเมื่อ 2 วันจะเป็นสี
ม่วง สีม่วงๆนะครับพี่น้องครับ
เป็นสีม่วงๆนิดหนึ่ง
สีม่วงๆนะครับนี่คือ
เป็นผงเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆ
อ๋อฟูโรดานนะครับ นะฮะนี่ก็คือ
เดี๋ยวอาจารย์นวงจะไปก๊อปปี้บ้าง
พอทีเนี้ยโอ้รักมากพวกหญ้าพวกใบไม้แห้งพวกอะไรเนี่ย
ครับ นี่นะฮะคือขั้นตอนนะครับพี่น้องครับใครมีอินทรีย์วัตถุที่อยู่ในสวนในไร่เราเนี่ยไม่ต้องทิ้งครับพี่น้องครับเหมือนพี่จำปีทำ
ไม่ต้องทิ้งไม่ต้องทิ้ง
นี่นะฮะ รดให้ชุ่มคลุมให้หนา นะฮะสูตรที่สวนของพี่หมวดจำปี
อย่างเงี้ย หนาๆอย่างเงี้ยรดน้ำวันละครั้งเท่านั้นแหละ
ครับ
วันละครั้งอยู่ได้เลย
อยู่ได้เลย
อยู่ได้เลย
นะครับ
วันละครั้ง แล้วไม่เปลืองน้ำด้วย ไม่เปลืองน้ำด้วย
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้เดินน้ำให้ ปลูกอย่างเดียวก่อนต่อไปก็น่าจะเดินท่อ PVC มาทำระบบสปริงเกอร์แรงดันต่ำให้เขา
ช่วงหน้าร้อนก็จะประหยัด
สปริงเกอร์เฉพาะในส่วนที่จำเป็นนี้
เรื่องน้ำได้นะพี่นะ
ประหยัดเรื่องน้ำได้
ช่วงหน้าฝนก็โอเคเลย
โอ้หน้าฝนก็โอเคตอนนี้ฝนตกก็ไม่ได้ลดแล้ว ไม่มาดูเขาก็ 4-5 วันแล้วยังไม่ได้ลงมาดู เริ่มแตกยอดแล้ว เริ่มแตกยอดแล้ว
ทีนี้มันมีปัญหาเรื่องนี้ FC เราถามเข้ามาเรื่อยพี่จำปี เรื่องต้นกล้า สอบถามมาถึงดาบวัดด้วยมาหาพี่จำปีด้วยว่า
มาด้วย
พี่จำปีไม่ได้ทำต้นกล้าเนาะพี่เนาะ หลักๆครับ
ไม่ได้ทำต้นกล้าครับ
ครับ
สั่งร้านขายต้นไม้มา เป็นร้านที่เชื่อถือได้นิดหนึ่ง
ครับ
คนรู้จักกัน
เอาแนะนำหน่อยพี่แนะนำหน่อยนิดนึง แล้วเอาหลักการวิธีทั่วไปนะพี่ในการดูต้นกล้าพี่
ก็ดูต้นที่ ถ้ามันมีกิ่งให้เลือกกิ่งที่มันเยอะๆก่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งอย่าให้มันมีใบไม้ใบกรอบมาตั้งแต่ร้านเลย ให้ใบเขาสมบูรณ์นิดหนึ่ง ให้ใบเขาสมบูรณ์นิดหนึ่ง อันนี้ปลูกได้ประมาณ1 อาทิตย์ ปลูกได้ประมาณ1 อาทิตย์เริ่มแตกยอดแล้ว
ครับ
หลายต้นแล้วแตกยอดแล้ว
อืม
แตกยอดแล้ว
ครับดูนะฮะหนาไม่หนาพี่น้องครับดูพี่จำปี
คลิปที่ 1กับคลิปที่2ก็บอกรถให้ชุ่มคุมให้หนาทีนี้ก็เห็นสภาพการคุมแล้ว
ดูความหนานะครับพี่น้องครับคลุมจากโคนขึ้นมาเนี่ยจากบล็อกนะครับพี่น้องครับผมน่าคิดว่าเกือบจะครึ่งเมตรนะครับพี่น้องครับในการคลุม
ความหนา บล็อกฮะเป็นบล็อก
เห็นไหมนะครับ
เป็นบล็อกเพราะว่าอันนี้จะบังๆอยู่บล็อก
ก็อย่างที่พี่จำปีเคยอธิบายไว้เนาะเรื่องใช้บล็อกกับใช้วัสดุอื่นใช้นะฮะ
แรกๆก็ได้บอกว่าคลิปแรกก็บอกแต่บล็อกเฉยๆแต่บางคนก็ยังไม่เข้าใจ
ครับก็คืออิฐบล็อกเรานี่แหละ
เป็นอิฐบล็อกเรานี่แหละ
ครับ
แต่ตอนนี้เห็นภาพว่าบล็อกปูนซีเมนต์ที่เราก่อสร้างนี่แหละปลูกสร้างเรานี่แหละ การระเหยของน้ำออกทางด้านข้างก็จะไม่เหมือนภาชนะอย่างอื่น
ครับ เขาก็จะช่วยซับความชื้นไว้
คลิปที่สองเขาบอกว่าไม่ตายตัว อาจจะใช้เป็นตะข่ายลวดก็ได้ครับ ตะข่ายลวดก็ได้เพราะบล็อกบางทียกมามันหนัก ใช้ตะข่ายลวดที่เป็นตะแกรงแล้วก็ ล้อมให้เขาแล้วก็คุมอย่างนี้เอาให้หนาอย่างนี้ เพียงแต่ว่าการเก็บความชุ่มอาจจะได้น้อยกว่าบล็อกเท่านั้นเอง ไม่ตายตัวตรงนี้ ไม่ตายตัว ให้เข้าใจตามนี้ครับเดี๋ยวจะบอกหาแต่บล็อกอย่างเดียวไม่ใช่ครับ <laughs> บล็อกคืออะไรบล็อกยังงงอยู่แต่ตอนนี้ไม่งงแล้วเพราะเห็นภาพแล้ว โอ้เคยที่บ้านก็ปลูกสร้างเป็นประจำเห็นแล้ว
ก็คืออิฐบล็อกเรานี่แหละ
คืออิฐบล็อกเรานี่แหละ
ถ้าไม่มีจริงๆก็ไปปรับเปลี่ยนใช้ได้นะครับพี่น้องครับเอามาปรับเปลี่ยนใช้
ปรับเปลี่ยน
ปีนี้คงชัดเจนชัดเจนแหละ
คลิปนี้น่าจะชัดเจน ทั้งการคุมด้วยการคุมที่ว่าหนาๆโอ้ คุมกันอย่างนี้เหรออะไรเงี้ย
หนาอย่างนี้เลย
คุณระดานก็โรยไปแล้ว เดือนละครั้ง
โอเค
เดือนละครั้ง
ทีนี้ก็มีจำหน่ายใช่ไหม
มี
โอเค
ตามร้านขายเครื่องเกษตร
เครื่องเกษตร
เดี๋ยวอาจารย์มองจะได้ไปก๊อปปี้หมดจะปีไหม
ครับ
ได้
ปลูกไว้กิน
ปลูกไว้กิน
สำหรับคลิปนี้ผมก็คิดว่าเรื่องพี่จำปีก็บอกว่าละเอียด ให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ขุดหลุมไม่เห็นแล้วครับพี่น้องครับ
ตั้งแต่ขุดหลุม
ครับ ก็ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวดาวก็จะใส่ไว้คำอธิบายใต้คลิปนะครับพี่น้องครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์หรือว่าสถานที่ติดต่อพี่จำปีนะครับ ก็ขอบคุณพี่จำปีเลยนะในคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่ว่ามาลงในรายละเอียดเลยนะครับตั้งแต่เบื้องต้นขุดหลุมแล้วก็
แล้วก็มีเสริมเกี่ยวกับการแต่งกิ่งเงาะนิดหนึ่ง
แต่กิ่ง
ครับแล้ว
แต่ก็ยังไม่ละเอียดเพราะว่า ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มา
ก็ให้รู้วิธีการครับได้รู้วิธีการ
ก็เสริมให้นิดหนึ่ง ให้รู้วิธีการ
ด้วย ซึ่งใครจะนำมาใช้ก็ยินดี
ยินดี
ขอบคุณพี่จำปี อย่างสูงเลยสำหรับวันนี้แล้วก็พี่หม่องนะครับพี่ชายที่แสนดีและทั้งสองท่านนะครับขอบคุณมากขอจงมีความสุขและสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี FC ทุกท่าน ขอให้มีความโชคดีมีความสุขความเจริญครับ
ครับ
เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมายผ่านกาลเวลาเนิ่นนานและเหน็บหนาว ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า วายเวียนวุ่นวายวกวน แต่ยังมีแสงธรรมส่องนำทางที่มืดมนท่ามกลางทะเลสังคมที่โหดร้าย มีใจกล้าพอกล้ายอมท้าทายทางใหม่ เลือกทางที่เดินก้าวไป สู่ความพอเพียง ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน